สวัสดีครับ ผมว่าทุกคนคงเคยเห็นนะครับ ที่เขาเรียกว่า วิญญาณถ่ายติดวิญญาณนะครับ จากหลายๆที่หลายๆแหล่งที่บางคนที่ อาจจะเห็นในคลิปนะครับในวิดีโอหรือว่า สื่อต่างๆนานาที่ มีรูปแล้วก็ประมาณว่าถ่ายติด วัตถุลึกลับหรือถ่ายติด เงาหรือถ่ายติดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ทุกคนก็มองว่าตรง สิ่งที่เขาเห็นนั้นคือวิญญาณนะครับ ผมมีประสบการณ์อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ฟันธงว่า สิ่งนั้นเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะฮะ <coughs> ผมจะเดินทางตลอดเวลานะครับโดยอาชีพนะครับก็ นอนพักตามโรงแรมนะครับ นอนพักตามโรงแรมทั่วไปนะครับประมาณ6จังหวัด 6-7 จังหวัดของภาคเหนือนะครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าถามว่าผมเคยเห็นวิญญาณ เคยเห็นผีหรือว่าเห็นอะไร ไหมนะครับเวลาเราไปอาศัยนอนตามโรงแรมต่างๆนะครับ ผมก็บอกว่าผมไม่เคยเห็นนะฮะ เป็น 10-20 ปีกับอาชีพนี้ที่ผมนอนต่างจังหวัดนอนโรงแรมต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นนะฮะ แล้วก็ไม่เคยคิดอยากจะเห็นนะฮะ ส่วนใหญ่เรานอนแล้วก็ เข้าใจว่าแต่ละสถานที่เราก็ไปพักอาศัยนะครับ ตื่นเช้าเราก็ทำงานนะครับเย็นมาเราก็เข้ามาอาศัยหลับนอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่มีเหตุหรืออะไรที่เราจะไปลบหลู่หรืออะไรต่างๆนานานะครับเราไปด้วยความ สงบนิ่งบริสุทธิ์นะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่ท้าทายไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะไม่เคยเห็น ผีนะครับที่เขาคุยกันนะฮะ แต่ว่าวันหนึ่งผมก็ ชวนไปที่น่านนะครับก็ถ่ายรูปฮะผมเป็นคนชอบถ่ายรูปนะครับ ชอบถ่ายรูปตัวเองนะชอบถ่ายรูปสถานที่ต่างๆวิวหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็แล้วผมก็ชอบแต่งรูปนะฮะบางทีเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยแสงเงาไม่พอไม่สวยภาพซีดภาพอะไรเงี้ยเราก็จะ เพิ่มนะฮะ เราก็จะเพิ่มความสวยของรูปโดยการแต่งรูปโดยใช้แอปแอปหนึ่งนะฮะผมใช้กล้อง Samsung นะฮะตอนนั้นถ้าจำได้ Samsung A7 นะฮะ ก็ปรากฏว่ามีรูปหนึ่งมันจืดๆนะครับผมก็เลยใช้แอป แต่งนะฮะพอแต่ง ปรากฏว่า พอภาพชัดความละเอียดซูมหรือว่าปรับแต่งสีความเข้มของแสงอะไรต่างๆขึ้น มันจะมี เงานะฮะ มันจะมีเงา ผมเห็นตอนแรกผมก็ขนลุกนะฮะแล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะมันอะไรก็พยายาม เข้าไปดูหรือ หลายๆรูปนะฮะแต่มันมีบางรูปนะครับที่มีติดมาบางรูปก็ไม่มีนะฮะ คือมันจะเห็นตอนที่เราแต่งเหมือนมันซ่อนอยู่ในรูปปกติ ถ้ารูปปกติเรามองจะไม่เห็นอะไรนะครับ แต่พอเราแต่งเนี่ยหมายความว่าเราเพิ่มความชัดเจนของรูปโดยการใช้แอปเข้าไปแต่งให้มันดูชัดขึ้นสว่างขึ้นเข้มขึ้น อะไรเงี้ยฮะมันมีรูปนี้นะฮะ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับหลายรูป ทำให้ผมนึกไปถึง หนังผีของฝรั่งเรื่องหนึ่งนะครับเป็นหนังผีการ์ตูนเหมือน มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแคสเปอร์นะครับ คนทุกคนคงเคยเห็น หนังภาพยนตร์หนังของฝรั่งที่ชื่อแคสเปอร์นะครับ จะเป็นเหมือนเงา ใสๆ โปร่งแสงอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่บางรูปมันเหมือนกับเหมือนมีแววตาด้วยนะผมก็บางทีเราก็เห็นแล้วก็เราก็ แปลกว่ามันมีอะไรมันเป็นอะไรนะครับ ซึ่งจริงแล้วผมก็มีความสงสัยนะฮะว่า คนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายรูปเรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ย น่าจะมีคำอธิบายได้ชัดขึ้นนะครับถ้าเห็นรูปเหล่านี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ย ผม ก็สงสัยว่ามันเป็นอะไรนะฮะมันเป็นภาพสะท้อนมันเป็น แอปผม แอปถ่ายรูปอะไรที่มันมีอะไรซ่อนอยู่มันก็ไม่มีนะครับแอปนี้มันไม่มีอะไรฮะแค่แต่งรูปเฉยๆนะครับ ก็เลยเก็บความสงสัยไว้ว่ามันคืออะไรนะฮะ มีหลายๆสถานที่ที่บางทีเห็นนะครับที่ติดมาเวลาผมแต่งรูปนะครับ แต่บางทีก็ไม่เห็นนะฮะ ก็เลยเอามา เผยเหมือนเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนดูครับว่าสงสัยเหมือนผมไหมว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ไม่ติดมาในรูปบางรูปนะครับ บางรูปก็เป็นเงาเล็กๆบางรูปก็เป็นเงาใหญ่ๆนะฮะเคยเห็นเงาใหญ่ๆเลยก็มีนะฮะ ก็เลย ไม่ฟันธงนะฮะ อย่างที่ผมบอกคือไม่ได้ฟันธงว่าอันนี้เป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ไม่รู้อะไรมากกว่านะฮะ ไม่รู้นี่คืออะไรมากกว่านะครับ <coughs> ก็ฝากให้ทุกคนลองดูนะครับใครที่เห็นรูปเหล่านี้แล้วมีความเห็นว่าอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง คลิปได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงที่ผมถ่ายรูปและติด เงาอะไรเหล่านี้นะฮะ นะครับ อาจจะมีผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการถ่ายรูปเข้ามาดูนะฮะก็ลอง มีความคิดยังไงอะไรก็ลอง คอมเมนต์ไว้นะครับว่าผมก็ ไม่ทราบนะฮะว่าผมไม่ได้แต่งผมไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นงี้ขึ้นมานะเพียงแต่ว่าผมแต่งรูปแล้วมันก็ จากรูปปกติมันก็จะมีภาพเหล่านี้ซ่อนอยู่ข้างในเท่านั้นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับแล้วก็ ยังไงคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ